พอได้ยินสัญญาณจากพวกเรา พวกผมก็มองเห็นนะเนินห้าร้อยนะปะทะกันแบบ ฝุ่นคลุ้งเลยทีนี้ระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มยิงกันสามแปดสองอีกซึ่งสามแปดสองใส่กันอีกทั้งเขาเลยทีนี้
ทำถนนขึ้นไปบนเนินทุกเนินที่เรายึดแล้วเอารถถังขึ้นไปเป็นฐานตั้งยิงโอ้ยปืนใหญ่รถถังนี่มันมันหนักกว่าไอ้ปลสถ้ามันมันยิงได้นะประจันหน้ากับไอ้เนินที่มันยึดอ่ะโอ้โหมันก็โดนเราอัดคราวนี้มันมันยิงสวนแทบไม่ได้อ่ะมันเงียบลงไปเยอะเลยอ่ะ
เนินสามแปดสองครับ มันถล่มคอ <laughs> มาฟังปังปังปังห้าเม็ดผมนับเลยผมนับเลยเม็ดห้าเม็ดกึมกึมกึมมา
คนเดินออกหน้านี่ถือ อาร์ พี จี สองสายเลย ผมว่าเอาไงดีวะ ผมเลยตัดสินใจว่ายังไงก็เอาไอ้ อาร์ พี จี สองนี่แหละ ผมก็เลยนั่งคุกเข่าแล้วก็ระเบิดก็อยู่ไม่ไกล ผมก็กดตึ้ง ควันนี่ดำเมื่อมเลย
เราไปป้องกันประเทศชาติป้องกันอธิปไตยใช่ไหมเราเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศนะเราไปป้องกันอธิปไตย อธิปไตยอยู่ตรงไหน หลักเขตอยู่ตรงไหนหลักเขตก็คือทหารไทยเนี่ยไปยืนอยู่ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
นี่คือหลักเขตที่ตรงแท้จริงเนี่ยนะมึงจะเข้ามามึงออกไป
ใจฮึกเหิมทุกคนคือตายก็ตายก็คือตายในหน้าที่ก็ไม่ไม่ได้กลัวแล้วนะตอนนั้นไม่ได้คิดกลัวอะไร